แล้วการการการเจรจาทางด้านการทูตหลังจากนี้กับกับกัมพูชาเราจะ ต้องพูดคุยกันยังไงครับ
ก็ อันนี้มันก็เหตุการณ์คือมันมีกรอบอยู่แล้วคือ ไอ้ข้อตกลงหยุดยิงเนี่ยมันอยู่ในกรอบของ
ครับ
จี บี ซี ใช่ไหมฮะ
ครับ
ที่ลงนามระหว่างรัฐมนตรีกลาโหมทั้งสองฝ่าย
ครับ
มันก็กำหนดขั้นตอนว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ มันก็จะมีจุดติดต่อแบบ
ครับ
อะไรนะ แบบที่เป็นฮอตไลน์เนี่ยนะครับก็ชี้แจงอะไร
ครับ
เขาก็ชี้แจงมาตอนนี้ โดยที่มันเป็นเป็นเรื่องที่มีทหารไทยบาดเจ็บด้วย
ครับ
นะครับในส่วนของกระทรวง เราก็มีหนังสือประท้วงไปยังรัฐบาล
ครับ
นะครับขอให้เขา ชี้แจงมาว่าอะไร
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็แสดงความรับผิดชอบโดยเฉพาะการ ขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงครับ
ครับ ครับ อย่างอย่างหนังสือประท้วงของเราเนี่ยจะประท้วงในในในเรื่องไหนบ้างเป็นเป็นหัวข้ออะไรบ้างครับ
ก็ในเรื่องที่มันมีการเหตุการณ์ที่มันมีการยิงข้ามมาฝั่งไทยแล้วก็
ครับ
มีทหารบาดเจ็บนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้กลไกหลัก ก็คือกลไก จี บี ซี นะครับซึ่งเขาก็กำหนดในนั้นว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ก็จะมีการวิธีการติดต่อแบบทันท่วงทียังไง
ครับ
นะครับในระดับพื้นที่เขาก็ทำกันอยู่ตอนนี้
ครับ
แต่โดยที่เรื่องนี้มันมีทหารไทยบาดเจ็บ นะครับเราก็มีหนังสือประท้วงเป็นทางการ ไปยัง จากกระทรวงต่างประเทศถึงกระทรวงต่างประเทศเขาก็คือจากรัฐบาลไทยไปถึงรัฐบาล
ท่าน
กัมพูชา
อย่างอย่าง
เราให้กรอบเวลาในหนังสือประท้วงไหมคะว่าเราต้องมีกรอบเวลาให้เขาตอบ
ก็ขอให้เขารีบชี้แจงมานะครับมันก็เป็นเรื่องสำคัญ นะครับ
อย่างที่เขาอ้างว่าเป็นอุบัติเหตุเหรอครับท่าน
ก็เขาเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจนะครับก็ต้องดูว่าเขาชี้แจงยังไง
อืม อืม
นะครับมันไงไม่ตั้งใจแต่มันก็มีทหารไทยที่บาดเจ็บถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็ที่บอกก็คือมันชี้แจงแล้วมันมันต้องไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีก
ครับ
นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกไปว่าการการหยุดยิงนั้นมันยังเปราะบาง
ครับ
นะครับเราต้องใช้ความระมัดระวัง
ครับ
แม้ว่าจะไม่ไม่ตั้งใจเนี่ยเราก็ต้องไปดูว่าทำไมมันเกิดขึ้นได้ยังไง
อืม
นะครับแล้วอย่าให้เกิดอย่างนี้อีกแล้วก็มันก็คงต้องมีการแสดงความรับผิดชอบโดย โดยเฉพาะการกล่าวขอโทษต่อเหตุการณ์ครับเพราะมีทหารไทยบาดเจ็บ
ครับ อืม อย่างทางการทูตก็ต้องดำเนินไปทางการทหารนะครับมันเราจะต้องมีการประสานกันตลอดไหมครับ
ก็ ก็ทหารก็คือในกรอบของ จี บี ซี เขาก็มีกลไก ระดับในพื้นที่นะครับก็คือเขาเรียกว่า
ครับ
ระดับอะไร ที บี ซี นะครับแล้วก็มี
อืม
อาร์ บี ซี ก็ได้แต่ตอนนี้มันก็อยู่ในระดับ ที บี ซี
ครับ
นะครับถ้ามันยังไม่พอเดี๋ยวก็อาจจะยกระดับมาเป็น จี บี ซี คือระหว่างรัฐมนตรีกลาโหมทั้งสองฝ่าย
แปลว่าถ้าเกิดมีอุบัติเหตุลักษณะคล้ายๆแบบนี้เกิดขึ้นอีกทางการทหารเนี่ยสามารถที่จะตอบโต้ตามหลักการได้เลย
คือคำว่าตอบโต้เนี่ยมันตอบโต้ ได้หลายรูปแบบ
ครับ
คือมันต้องได้สัดส่วนกับไอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ถ้ามันไม่ใช่ตั้งใจแต่เขาชี้แจงได้ว่ามันไม่มันไม่ใช่
อืม
และแต่เขาจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ การตอบโต้ก็คืออย่างเรื่องการประท้วงนี่ก็เป็นการตอบโต้
ครับ ครับ
อย่างหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามันเป็นความจงใจอะไรนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อืม
เราก็ต้องดูกันให้มันได้สัดส่วนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม
รัฐมนตรีคะเราคาดหวังความรับผิดชอบของทางกัมพูชาได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ก็
ทั้งที่
ก็มันถ้าถ้าเขาบอกไม่ไม่ตั้งเขาก็ต้องบอกมาชี้แจงให้ชัดเจนนะมันคืออะไรยังไงนะครับ มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ แล้วก็ใครเป็นผู้ผิดนะครับ มีดำเนินการยังไงหรือเปล่า
อืม
นะครับ แล้วก็ก็อันนี้ก็เราก็อยากจะต้องขอคำชี้แจง
อย่างไอเหตุปืนลั่นอุบัติเหตุแบบนี้มันค่อนข้างที่จะเกิดบ่อยเกิดถี่มากเลยกับกับเขมรแบบนี้ครับรัฐมนตรีเราต้องใส่ไปในหนังสือประท้วงด้วยไหมครับ
ก็ ก็ก็เราก็ใส่ว่ามันเป็นเหตุการณ์อย่างนี้ก็ขอให้เขาชี้แจง และคำชี้แจงมันก็ต้องคำชี้แจงที่ฟังขึ้นด้วยนะครับ
อืม โอเคโอเคได้ครับ
นะครับโอเค นะครับขอบคุณ
อันนี้
ครับ
ครับ
มาตรการ